มาต่อกันนะคะสำหรับเรื่องของ What to Do with the Dead Kaiju กับพี่นุ้ยนะคะ และถามว่าพี่นุ้ยชอบไหมสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ บอกเราว่าจุดที่ชอบก็มีก็คือชอบว่าการดำเนินเรื่องนะคะ ก็คือแบบจุดเริ่มต้นของเรื่องอ่ะมันมีความน่าสนใจ นั่นก็คือว่าด้วยเรื่องของ bloated carcass ก็คือซากศพที่มันบวมอืดขึ้นมานะคะ ว่าเราจะจัดการกับซากศพนั้นอย่างไร แต่จุดที่ไม่ชอบก็คืออะไร มันมีเอาหลายสิ่งมาผสม อย่างเช่น มีการวิจารณ์การเมืองล้อเลียนการเมือง มีเรื่องของการตลกขำๆมาผสม ซึ่งถามว่าความคาดหวังของพี่นุ้ยที่มาดูในตอนแรกเนี่ยพี่นุ้ยคาดหวังว่าจะพูดถึงเรื่องของเจ้าสัตว์ประหลาด แล้วก็พูดถึงเรื่องของฮีโร่ที่มาจัดการกับซากนี้ให้มากกว่านี้ แต่พอมันมีอย่างอื่นมาผสม มันก็เลยทำให้พี่แบบ เหมือนกับว่าผิดกับความคาดหวังไปนิดนึงอะคืออยากดูอะไรที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับ สัตว์ประหลาดตัวนี้ให้เยอะกว่านี้นะคะ อันนี้ก็คือการวิจารณ์กึ่งๆ spoil จากพี่นุ้ยนะคะสำหรับ What to Do with the Dead Kaiju ค่ะ และติดตามกันได้ต่อไปกับอังกฤษติดหนังกับพี่นุ้ยนะคะ